สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศที่อยู่เบื้องหน้าเนาะตรงนี้เป็นสถูปเขาเก็บอัฐิ หลวงตาองค์ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ สวยๆนะท่านผู้ชมกับภาพบรรยากาศที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้เนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เราก็จะนำ ภาพบรรยากาศเนาะ ที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นที่บรรจุอัฐิของ เจ้าอาวาสนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าหลวงตาองค์เก่านั่นเองนะท่านผู้ชม ตรงนี้เขาทำใหม่นะท่านผู้ชมเนาะกับภาพบรรยากาศสวยๆเนาะเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขอ พรนะท่านผู้ชมเนาะ ขอพรกับ แม่ชบานะท่านผู้ชมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดนี้ด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมเนาะ สภาพบรรยากาศสวยๆยามเช้าอย่างนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สวยนะท่านผู้ชม วันนี้แดดก็ร้อนแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับบรรยากาศที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอ ตัวเลขกับแม่ชบากันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชม ที่วัดทับทันโคกสวายนั่นเองเนาะ แอดมินลืมมาแป้งมานะท่านผู้ชม ลืมมาแป้งมานะวันสำหรับในวันนี้ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกับแม่ชบากันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม ก็ อย่าว่ามารบกวนนะแม่ชบานะวันนี้แอดมินก็ลืมมาแป้งมาเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขกับแม่ชบากันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม สาธุแม่ชบาวันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับแม่อีกเช่นเคยเนาะ อันนี้ลืมเอาแป้งมาเนาะก็พอมีแป้งอยู่ตรงนี้เราก็จะลูบเลยนะท่านผู้ชม แอดมินก็ยังเจ็บแขนอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนาะก็พอดีว่าไปให้ หมอที่ว่าเขาเขาเป่ากระดูกให้นะท่านผู้ชมเขากดแรงมากเลยเนาะไปวันนั้นแอดมินก็เจ็บแขนเพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชม ยังไม่หายดีนะท่านผู้ชมนะต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วย อาจจะกระทบเรื่องงานด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะว่าตัวเลขที่เรามองเห็นจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองชบาเราขอสามตัวตรงๆในคลิปนี้เนาะ ช่วยดลบันดาลตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะแม่เนาะ ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เราเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขเราเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชม มีใครเห็นเหมือนแอดมินบ้างไหมท่านผู้ชมเราเห็นห้าสองเจ็ดเนาะ ห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แอดมินจะ ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะเห็นตัวไหนบางคนอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแอดมินที่มองเห็นห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชม ห้าสองเจ็ดเนาะ มีใครเห็นแตกต่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่บนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงอยู่กับแอดมินเทพณัฐกร ที่วัดทับทันโคกสวายที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะท่านผู้ชม กับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดทับทันโคกสวายกับแม่ตะเคียนทองชบานะท่านผู้ชม ห้าสองเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะ มีใครเห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าตรู่แบบนี้นะท่านผู้ชม เก้าโมงกว่าๆนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้ที่เรามา ทำการถ่ายทำในวันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะก็ สำหรับยามเช้าแบบนี้เนาะอากาศก็ร้อนนะท่านผู้ชมสำหรับในเช้านี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านได้เข้ามาชมคลิปของแอดมินเทพมัทกรเนาะ ก็จงประสบแต่โชคดีนะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะเราก็คงจะ บอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ